ฮัลโหลเบส คิดถึงเขาเหรอคะ
<laughs> ก็คิดถึงตลอดอยู่แล้วแหละ แต่ที่โทรมาเนี่ยคือจะถามว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้ว่างหรือเปล่า พอดีจะชวนไปเที่ยว
ดีเลยอ่ะ ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง รู้สึกว่าสุดสัปดาห์นี้อะมายก็ไม่มีลูกค้าพอดี นานๆทีจะได้ไปเที่ยวด้วยกันก็ดีเหมือนกันนะ เออ แต่ทำไมเราไม่กลับไปคุยกันที่บ้านล่ะ
เบสกลัวไมค์ไม่ว่างไง ก็เลยโทรมาถามก่อน
โอเค งั้นที่รักตั้งใจทำงานนะคะ
<laughs> โอเคจ้า จุ๊บจุ๊บ มั่ว อ่ะ ชีส หนึ่งสองสาม ยิ้มอีกที ชีส ว่าไงจ๊ะเพื่อน โทรมาในวันที่กูกำลังมีความสุขเลยนะมึง
แหมก็ไม่ได้อยากจะขัดความรักที่แสนหวานของมึงหรอกนะ แต่วันเนี้ยมีหัวหน้าแผนกย้ายเข้ามาใหม่ เขาจะจัดปาร์ตี้ต้อนรับ มึงจะมาหรือเปล่า
น่าจะไปแหละ แต่กูไปสายนิดนึงนะ พอดีนานๆทีกูได้มาเที่ยวกับไมค์เนี่ย
อ๋อ ได้เลยครับเพื่อน งั้นสวีทกับแฟนต่อเลยนะ เจอกันคืนนี้
อืม โอเค เจอกันเว้ย
ไปคุยกับใครมาตั้งนานคะเนี่ย
ก็ไอ้กันมันโทรมาน่ะ พอดีมันโทรชวนไปงานเลี้ยงต้อนรับหัวหน้าแผนกคนใหม่
อืมแล้วเบสจะไปปะ
ก็คิดว่าน่าจะไปแหละ แต่คงจะไปค่ำๆหน่อย
อืมก็ดีเหมือนกันนะเขาจะได้เอ็นดูเธอด้วย
ใช่ ไปเรียกโบนัสเพิ่มซะหน่อย
<laughs> กินน้ำได้แล้วละลายหมดแล้วไปคุยตั้งนาน
อยากกลับหรือยังเนี่ย
ค่ะอยากกลับแล้ว
ไปทำอะไรกันหรือเปล่า
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปทำอย่างอื่นได้ปะ
สวัสดีครับน้อง พี่ชื่อพี่กันนะครับ อยู่แผนกเดียวกับน้องนะ
อ๋อค่ะ หนูชื่อพลอยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ
ครับน้องพลอย เดี๋ยวถ้าน้องพลอยสงสัยเรื่องอะไรเนี่ย อยากถามก็ปรึกษาพี่ได้เลยนะครับ พี่ยินดีให้คำปรึกษาครับ
ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
เฮ้ย มาแล้วเว้ย
เอา
อ้าวเพื่อนมาแล้วเหรอ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่โอ้มานานแล้วเหรอครับ
กว่าจะมานะพวกมึงอ่ะอ้าวเพื่อนเดี๋ยวเราสั่งเครื่องดื่มก่อนเลยนะ
เออ ก็ได้ ขอคนหนึ่งด้วยครับ เฮ้ย คอแห้งเหลือเกินกูตอนเนี้ย
เอาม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 า เอาชนโอ้ยชื่นใจ
อืม เออมึง
ครับ
ผู้หญิงที่มึงคุยด้วยอะใครวะ
ฮันเน่น้องพลอยนะเขาเพิ่งมาทำงานที่บริษัทเรา เพิ่งทำงานใหม่จบปริญญาปุ๊บเนี่ยได้ทำงานเลยโคตรเก่งเลยวะทำไมวะทำไมทำไมรู้นะคิดอะไรอยู่มึงมีแฟนแล้วนะ
ไม่มีอะไร ชนแก้ว
<laughs> มีพิรุธมีพิรุธมีพิรุธเฮ้ยมึงน้องเข้ามาแล้วน้องพลอยครับนี่เพื่อนพี่เองนะครับชื่อพี่เบสนะครับคนนี้ชื่อว่าพี่ปอนะอยู่แผนกเดียวกับเรานี่แหละแต่เป็นเพื่อนๆของพี่นะครับ
ค่ะ หนูชื่อพลอยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ
อ่ะชนครับชน
อ้าวเบสกลับจากปาร์ตี้สนุกไหมคะ
ก็สนุกดีนะวันนี้คนเยอะดี
เบสหมายว่าเราก็คบกันมานานแล้วนะ เบสคิดเรื่องแต่งงานบ้างไหมอะ
อืมก็คิดนะ กำลังจะมาถามไมค์เลยว่าอยากแต่งงานหรือเปล่า
อยากสิเบส
งั้นเราแต่งงานกันไหม
จริงเหรอ
จริง
โอ้ รักเบสนะคะ
เราจะเตรียมงานกันเลยปะ
ใช่งั้นพรุ่งนี้นายจะไปเตรียมงานกับพี่ๆเขาเลยนะ
ทำการ์ดแบบไหนดีอะ
เอาเป็นสีชมพู
แต่เบสว่าสีขาวดีกว่านะ
เบสอะขัดใจมายสิ
อ้าวน้องไมค์ช่วงนี้ไม่มีลูกค้ามาคุยงานนี่แล้วน้องไมค์เลือกแบบให้ใครอยู่เหรอจ๊ะ
หนูเลือกให้ตัวเองอะค่ะพี่
ฮันแน่พี่ยินดีด้วยนะเผลอแป๊บเดียวจะแต่งงานซะละ
ขอบคุณค่ะ
เออพี่จะไปซื้อของข้างนอกน้องไมค์จะเอาอะไรไหม
อืมไม่เป็นไรดีกว่าค่ะขอบคุณมากนะคะพี่เดีย
โอเคงั้นพี่ไม่กวนแล้วนะ
ค่ะ อืม ทำไมไม่รับสายเนี่ย สงสัยยุ่งอยู่แน่เลย อ้าวเบสกลับมาแล้วเหรอ นี่มาช่วยเลือกแบบงานแต่งของเราหน่อยสิไม่เลือกไม่ถูกเลยอ่ะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ไว้พรุ่งนี้ได้ปะวันนี้เหนื่อยอะ
เดี๋ยวสิเบส เบส
อืมฮัลโหลครับ
ฮัลโหลเบส อยู่ไหนละ นี่สายแล้วนะ ก็รู้ว่าต้องมาตั้งแต่เช้า ทำไมยังไม่มาอีก
โอเคครับใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึงแล้วครับ
รีบๆมาเลยนะ
มีอะไรหรือเปล่า ทำไมรีบไปทำงานตั้งแต่เช้าเลย มีประชุมเหรอ
ธุระน่ะ พอดีเบสรีบ ถ้าเกิดว่าหิวอะไรก็ไปหาอะไรกินก่อนเลยนะ ไม่ต้องรอเบส
อืมอืม ขับรถดีๆแล้วกันนะ
ดูตั้งใจจังเลยนะน้องไมค์
ใช่ค่ะพี่ ก็งานแต่งของตัวเอง อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดอะค่ะ
หืม พี่เห็นไมค์ดูเหม่อลอยน่ะ
อืม เปล่านะคะ หนูอาจจะคิดงานแต่งอยู่เลยดูเหม่อไปหน่อยอะค่ะ
แต่ก็นะ สำหรับผู้หญิงแล้ว งานแต่งงานก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุด ผู้หญิงทุกคนก็ต่างมีความฝัน ว่าอยากเป็นเจ้าสาวในงานแต่งของตัวเองกันทั้งนั้นแหละ
ใช่ค่ะพี่ ในที่สุดเวลาของหนูก็มาถึงสักที หนูมีความสุขมากเลยนะคะ
พี่อดใจเห็นไมค์ใส่ชุดเจ้าสาวไม่ไหวแล้วเนี่ย
<laughs> ชุดก็จากร้านของเรา ส่วนภาพถ่ายพี่ก็เห็นแล้วนี่คะ
มันคนละความรู้สึกกันนะสิ เออ วันนี้ไม่มีลูกค้าแล้ว น้องไมค์กลับบ้านเลยก็ได้นะเพราะว่าจะได้ไปเตรียมงานแต่งของตัวเองต่อ
จริงเหรอคะพี่ ขอบคุณนะคะ
จ้าน้องตามสบายนะ
ค่ะ
กาแฟค่ะ หนูเห็นพี่นั่งทำแต่งาน หนูกลัวพี่จะง่วงเลยชงมาให้
กำลังง่วงอยู่พอดีเลย ขอบคุณนะ
พี่ก็เป็นพี่ในแผนกของหนู หนูก็ต้องช่วยดูแลอยู่แล้ว
โอเค งั้นถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็ถามพี่ได้นะ
ขอบคุณนะคะ งั้นหนูไม่กวนแล้วนะ
โอเคจ้าโอเคจ้า
ไปทำงานต่อแล้วนะ
ฮัลโหลเบส วันนี้หัวหน้ามายอ่ะให้มายกลับบ้านก่อนด้วยแหละ อืม แต่ว่ามายจะไปทำงานต่อที่ห้องเบสอ่ะ เบสขอที่ทำงานกลับก่อนได้ไหมอ่ะ
จะไปก็ไปก่อนเลย เบสกำลังยุ่ง แค่นี้นะ
เดี๋ยวนะ อืม อ้าวเบสไหนบอกว่างานยุ่งไงทำไมกลับมาเร็วจังอะ เออแล้วก็นี่การ์ดงานแต่งอะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสวยๆทั้งนั้นเลยเบสต้องมาดูด้วยนะ
ไม่
ว่าไงอะ
เบสว่าเบสไม่อยากแต่งงานแล้วอะ ยกเลิกงานแต่งไปเถอะนะ
ยกเลิกเหรอ เบสเป็นอะไรอะ ทำไมอะเบส ไม่เตรียมงานมาขนาดนี้แล้วอะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงงานแต่งแล้วอะ เบสเป็นอะไรอะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่เต็มที่กับงานของเรามาตลอดอะ เบสเคยสังเกตบ้างปะ ก่อนที่เบสจะพูดออกมา เบสเป็นอะไร
คือเบสเหนื่อยเข้าใจไหม เบสเหนื่อย เบสเหนื่อยที่ต้องมาทำทุกอย่างคนเดียว ไม่ว่าจะเรื่องงาน ไหนจะเรื่องเงินอีก แล้วก็ต้องกลับมาฟังไมค์บ่นเรื่องบ้าๆกับเรื่องแต่งงานนี่แหละ
แล้วเบสเคยถามความรู้สึกไม้บ้างปะ เบสเคยถามความรู้สึกไม้บ้างปะว่าไม้จะรู้สึกยังไงอะ ไม้ทำทุกอย่างด้วยความรักและไม้ก็ตั้งใจมากอะเบส อยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดอะ งานแต่งของเรามันมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะเบส แต่เบสกลับว่าบอกว่าเบสไม่อยากแต่งงาน เบสเป็นอะไรอะเบสคิดอะไรอยู่อะ เบสเบสพูดสิเบสเบสแคร์ไม้บ้างก็ได้อะ เบสฟังไม้บ้างไหมอะเบสเบส
เบส คุณมาหาผมหน่อย นี่อะไร คุณส่งอะไรมาให้ผม เราคุยเรื่องนี้กันกี่รอบแล้ว ผมอยากได้งานที่ดีกว่านี้ ถ้าทำไม่ได้ คุณก็ออกไป
กินไหม
อืมไม่เอากินเลยอิ่มแล้วพลอยกินเลย
ทำไมล่ะ มีอะไรไม่สบายใจบอกพลอยได้นะ
พลอยรู้ได้ไงว่าเราไม่สบายใจ
ก็ทุกครั้งอ่ะเวลาพี่มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอ่ะก็ชอบชวนพลอยออกมาข้างนอก มีอะไรก็บอกพลอยสิ
ขอบคุณนะที่เป็นห่วง
ไม่เป็นไร ไม่ว่าพี่เบสจะมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอ่ะพลอยก็อยู่ข้างพี่ตลอดนะ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปไหน
ก็ไปเดินเล่นไงให้พี่รู้สึกดีขึ้น
ไม่กินเค้กก่อนเหรอ
คอยกินไปกัน
อ่ะไป โอเค